สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เรามาเจอกันในบูรณาการคณิตศาสตร์นั่นเองนะคะ ก็คือเราเรียนสัปดาห์ที่แล้วผ่านมาแล้วก็คือค่าของจำนวนการนับจำนวนใช่ไหมคะ วันนี้เราจะมาเขียนตัวเลขฮินดูอารบิก ฮินดูอารบิกก็คือตัวเลขสากลนั่นเองที่ใช้ทั่วไปนั่นเอง และตัวเลขไทย ตัวเลขไทยเราจะใช้ได้แค่ใน ประเทศไทยของเรานั่นเองนะคะ อย่าลืมตัวเลขไทยของเราจะมีหัวกลมๆเหมือนพยัญชนะไทยเลยนะคะ ต่อไปก็จะเป็นการเขียนค่าของจำนวนเป็นตัวหนังสือเราฝึกอ่านและเขียนมาแล้วนะคะ แต่เรามาทบทวนอีกครั้งหนึ่งนะคะ เช่นคำว่าศูนย์ เวลาเขียนก็จะดูตัวพยัญชนะต้นด้วยว่ามีตัวอะไรสออูนอศูนย์ยอยักษ์การันนั่นเองเด็กๆทำงานได้สวยและถูกต้องมาแล้ว วันนี้เราจะมาทบทวนกันอีกรอบ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเราจะไปดูฝึกนับกันใหม่อีกรอบในคลิปวิดีโอ นะคะเริ่มไปดูกันเลย
ฝึกนับจำนวน 1-10 กันนะคะ พร้อมกันหรือยัง ถ้าพร้อมแล้ว ไปกันเลยค่ะ สับปะรด 1 เติมเลข 1 นะคะเด็กๆ เก่งมากเลยค่ะ แอปเปิ้ล 1 2 เติมเลข 2 เลยค่ะ เก่งมากค่ะเด็กๆ ฝรั่ง 1 2 3 เติมเลข 3 เลยค่ะ เก่งมากค่ะ ทุเรียน 1 2 3 4 เติมเลข 4 เลยค่ะ เก่งมากค่ะ สตรอเบอรี่ 1 2 3 4 5 เติมเลข 5 เลยค่ะเด็กๆ เก่งมากๆค่ะ กล้วย 1 2 3 4 5 6 เติมเลข 6 เลยค่ะเด็กๆ เก่งมากเลย ชมพู่ 1 2 3 4 5 6 7 เติมเลข 7 นะคะเด็กๆ เก่งมากค่ะ มังคุด 1 2 3 4 5 6 7 8 เติมเลข 8 ค่ะเด็กๆ เก่งมากค่ะ ส้ม 1 2 3 4 5 6 7 8 9 เติมเลข 9 ค่ะ เก่งมากๆค่ะ เชอรี่ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 เติมเลข 10 ค่ะเด็กๆ เก่งมากค่ะ ปรบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ
ยังไงกันบ้างคะเด็กๆ เด็กๆทำได้ไหมคะ ไม่ยากเลย แค่เขียนตัวเลขฮินดูอารบิก ตัวเลขไทยแล้วก็ตัวหนังสือนะคะ อย่าลืมการเขียนทำงานให้สะอาดและสวยงามนะคะ เด็กๆพอจะรู้แล้วเนาะ ทีนี้เด็กๆเปิดไปแบบฝึกทักษะหน้า 10 นะคะ คณิตศาสตร์ของเรานั่นเองหน้า 10 นะ เราจะทำหน้า 10 นะคะ เขียนให้สวยงามนะคะ เด็กๆพร้อมจะทำงานหรือยังเอ่ย ถ้าพร้อมแล้วคุณครูมุ่ยไม่กวนแล้ว ให้เด็กๆเริ่มทำงานได้เลยค่ะ บ๊ายบาย